สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมในในรายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ชิงตัวประกันที่เกิดขึ้นที่โรงละครในกรุงมอสโก ปีคริสตศักราช สองพันสอง นะครับ วิกฤตการณ์ตัวประกันโรงละครมอสโก เป็นการยึดโรงละครซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยกลุ่มติดอาวุธเชเชนราว สี่สิบถึงห้าสิบ คน ที่อ้างความภักดีต่อขบวนการแบ่งแยกดินแดนอิสลามใน chechnya คนร้ายจับตัวประกัน แปดร้อยห้าสิบ คน และเรียกร้องให้ถอนกำลังรัสเซียออกจาก chechnya และยุติสงคราม chechnya ครั้งที่สอง การล้อมนี้อยู่ภายใต้การนำอย่างเป็นทางการของมอฟซา บาลาเยฟ หลังการล้อมนานสองวันครึ่ง กองกำลังสเปซนาซของรัสเซียได้สูบสารเคมีไม่ทราบชื่อ คาดว่าเป็นเฟนตานิลเข้าไปในระบบระบายอากาศของอาคารและทำการโจมตี คนร้าย สามสิบเก้า คนถูกสังหารโดยกองทัพรัสเซีย เช่นเดียวกับตัวประกันอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน ซึ่งรวมชาวต่างชาติ เก้า คน ตัวประกันเกือบทั้งหมดที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ เสียชีวิตจากสารพิษที่สูบเข้าไปในโรงละคร ที่ตั้งใจใช้กับคนร้าย การใช้แก๊สดังกล่าวถูกประณามอย่างกว้างขวางว่ามือหนัก แต่รัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าตนมีพื้นที่น้อยมากสำหรับกลวิธี โดยเผชิญหน้ากับกบฏติดอาวุธหนัก ห้าสิบ คนที่เตรียมฆ่าตัวตายและตัวประกัน แพทย์ในกรุงมอสโกประณามการปฏิเสธที่จะเปิดเผยเอกลักษณ์ของแก๊ส ซึ่งทำให้แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตได้เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ดี บางรายงานว่า ยานาล็อกโซน สามารถใช้ช่วยชีวิตตัวประกันบางคนอย่างได้ผล รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ต่อไปจะเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการจับตัวประกันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เหตุการณ์เริ่มขึ้นไม่นานหลังจากเริ่มการแสดงละครในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองห้าสี่ห้า ได้มีรถบัสบรรทุกทั้งชายและหญิงในชุดดำลายพราง สวมหน้ากากและติดอาวุธหนัก และจับตัวประกันราว แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย คน รวมทั้งผู้ชมและนักแสดง ในจำนวนนี้มีพลเอกจากกระทรวงมหาดไทยด้วย ปฏิกิริยาของผู้ชมในโรงละครต่อข่าวว่าโรงละครถูกผู้ก่อการร้ายยึดไว้คละกันไป บางคนยังสงบ บางคนควบคุมตัวเองไม่ได้ บางคนหมดสติไป นักแสดงบางคนที่กำลังพักอยู่หลังเวที หลบหนีออกไปทางด้านหน้าต่าง และเรียกตำรวจ รวมแล้วมีราวๆ เก้าสิบ คน สามารถหลบหนีจากอาคารหรือซ่อนตัว หัวหน้าคนร้ายบอกว่าพวกเขามาจากหน่วยฆ่าตัวตายของกองพลที่ ยี่สิบเก้า และว่าพวกเขาไม่มีความบาดหมางกับชาวต่างชาติ และสัญญาจะปล่อยทุกคนที่แสดงพาสปอร์ตต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม นักเจรจารัสเซียปฏิเสธที่จะยอมรับข้อเสนอนี้ และยืนยันให้ทุกคนปล่อยตัวพร้อมกัน โดยไม่มีการแบ่งแยกระหว่างชาวต่างชาติกับชาวรัสเซีย การสนทนาด้วยโทรศัพท์เคลื่อนที่ระหว่างตัวประกันที่ถูกจับอยู่ในโรงละครกับครอบครัว เปิดเผยว่าผู้จับตัวประกันมีระเบิดมือ ทุ่นระเบิด และระเบิดแสวงเครื่องผูกรัดอยู่ตามร่างกาย และวางระเบิดเพิ่มไว้ทั่วโรงละคร ระเบิดส่วนใหญ่นี้รวมทั้งทั้งหมดที่นักรบหญิงสวม ถูกพบภายหลังว่าเป็นของปลอมใช้ในการทหาร ส่วนที่เหลือนั้นไม่มีตัวจุดระเบิดหรือถอดแบตเตอรี่ออกแล้ว นักเจรจาและหน่วยรบพิเศษรัสเซียไม่อาจมั่นใจได้ในเวลานั้น แต่ก่อนหน้าการล้อมขณะที่มีการเตรียมระเบิด เจ้าหน้าที่สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียหรือ เอฟ เอส บี ผู้แทรกซึมเครือข่ายขนส่งเชเชน จีฮัด ได้บ่อนทำลายอุปกรณ์หลายอย่างด้วยแบตเตอรี่ใช้หมด และตัวเร่งหรือดินเร่งที่ไม่พอสำหรับจุดระเบิด คนร้ายใช้ชื่อภาษาอาหรับในหมู่ของเขาเอง และผู้ก่อการร้ายหญิงสวมเครื่องแบบเสื้อผ้าบูรุกาแบบอาหรับ ซึ่งผิดปกติอย่างมากในเขตคอเคซัสเหนือ โฆษกผู้นำแบ่งแยกดินแดนเชเชนกล่าวว่าเขาไม่มีข้อมูลว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุและประณามการโจมตีต่อพลเรือน ผู้นำ chechnya นิยมรัสเซียยังประณามเหตุโจมตีดังกล่าวด้วย ตัวประกันทั้งหมดถูกจัดให้อยู่ในโรงละครและหลุมวงออเคสตราใช้เป็นส้วม สถานการณ์ในห้องโถงนั้นตึงเครียดและเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้จับตัวประกัน ตามรายงานในสื่อมวลชนภายหลัง การทราบข้อมูลผิดๆทุกประเภทได้ก่อให้เกิดความสิ้นหวังในหมู่ตัวประกันและความก้าวร้าวรอบใหม่ของคนร้าย ผู้จะขู่ยิงตัวประกันและระเบิดอาคารทิ้ง อย่างไรก็ดีไม่มีหายนะครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงการล้อม มือปืนปล่อยให้ตัวประกันโทรศัพท์ได้ ตัวประกันใช้โทรศัพท์ขอร้องทางการไม่ให้โจมตีอาคาร ขณะที่ตำรวจและทหารเต็มคันรถบรรทุก รวมทั้งยานเกราะได้ทำการล้อมอาคาร หลังจากนั้นคนร้ายได้ปล่อยตัวประกันราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน รวมทั้งเด็ก หญิงมีครรภ์ ชาวมุสลิม ผู้ชมละครชาวต่างชาติบางคน และคนที่ต้องการรักษาในไม่กี่ชั่วโมง หลังคนร้ายยึดโรงละคร มีหญิงสามารถหลบหนีได้สองคน และไม่มีคนใดได้รับบาดเจ็บระหว่างการหลบหนีนั้น ผู้ก่อการร้ายว่าพวกเขาพร้อมฆ่าตัวประกันสิบคน หากสมาชิกของพวกเขาตายไปหนึ่งคน ในกรณีที่กำลังความมั่นคงเข้าแทรกแซง โอกา โรมาโนวา วัย ยี่สิบหก ปี ผ่านการล้อมของตำรวจและเข้าโรงละครจากทางด้านหลัง เธอเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายและกระตุ้นให้ตัวประกันยืนหยัดสู้กับคนร้าย กองโจรตัดสินว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ เอส บี และนำเธอไป เธอถูกยิงและเสียชีวิตแทบทันที ร่างของโอกาภายหลังถูกนำออกจากอาคารโดยทีมแพทย์รัสเซีย และตำรวจรัสเซียรายงานอย่างผิดๆว่าเป็นร่างของตัวประกันคนแรกที่ถูกสังหารระหว่างพยายามหลบหนี ยี่สิบสี่ ตุลาคม รัฐบาลรัสเซียเสนอผู้จับตัวประกันให้โอกาสในการลี้ภัยไปยังประเทศที่สาม ตัวประกันที่ถูกยุยงวิงวอนอาจด้วยภายใต้คำสั่งหรือถูกข่มขู่ ให้ปูตินเลิกความเป็นปรปักษ์ใน chechnya และขอให้เขาระงับการโจมตีอาคารด้วยวิกฤตการณ์นี้ ปูตินจึงได้ยกเลิกการเดินทางไปเยือนต่างประเทศ ซึ่งรวมไปถึงการพบปะกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา จอร์จ ดับเบิลยู บุช และผู้นำโลกคนอื่นๆ ตามข้อมูลของ เอฟ เอส บี ตัวประกัน สามสิบเก้า คนถูกผู้ก่อการร้ายปล่อยตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองห้าสี่ห้า แต่พวกเขาย้ำผ่านหนึ่งในตัวประกันว่าการขู่ก่อนหน้านี้ที่จะเริ่มยิงตัวประกันหากรัสเซียไม่ถือข้อเรียกร้องของพวกเขาเป็นจริงเป็นจัง การเจรจาปล่อยตัวผู้มิใช่สัญชาติรัสเซียดำเนินโดยสถานทูตหลายแห่ง และชาวเชเชนสัญญาจะปล่อยตัวประกันต่างประเทศทั้งหมด คนร้ายยังอ้างว่าพวกเขาพร้อมปล่อยตัวประกันรัสเซีย ห้าสิบ คน หากอักมัด คาดูรอฟ หัวหน้ารัฐบาลนิยมรัสเซียของ chechnya เดินทางมายังโรงละคร แต่คาดูรอฟไม่มีท่าทีตอบสนอง เช่นเดียวกับไม่มีการปล่อยตัว วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม นักหนังสือพิมพ์ อันนาโพลิสคอฟสกายา มีส่วนเจรจากับผู้ก่อการและบุคคลสาธารณะอย่างเยฟเกนี พรีมาคอฟ ผู้ก่อการร้ายต้องการเจรจากับผู้แทนอย่างเป็นทางการของวลาดิเมียร์ปูติน ญาติตัวประกันดำเนินการประท้วงต่อต้านสงครามนอกโรงละครและในใจกลางกรุงมอสโก คนร้ายตกลงปล่อยพลเมืองต่างประเทศ เจ็ดสิบห้า คน เมื่อผู้แทนทางการทูตของรัฐนั้นมาถึง มีรายงานว่าทางการรัสเซียยืนกรานให้ตัวประกันไม่ถูกแบ่งแยกเป็นคนต่างประเทศหรือคนรัสเซีย พลเมืองรัสเซีย สิบห้า คนถูกปล่อยตัว รวมเด็ก แปด คน หลังประชุมกับปูติน หัวหน้า เอฟ เอส บี นิโคไล พาทูเชฟ เสนอให้ไว้ชีวิตพวกเชเชน หากพวกเขาปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดโดยไม่ได้รับอันตราย กลุ่มแพทย์ชาวรัสเซียเข้าสู่โรงละครเพื่อนำยาไปให้แก่ตัวประกัน และว่าผู้ก่อการร้ายไม่ได้ทุบตีหรือข่มขู่ตัวประกันแต่อย่างใด เขากล่าวว่าตัวประกันส่วนใหญ่ยังสงบ และมีเพียงตัวประกัน สองถึงสาม คนเท่านั้นที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ อาหารร้อนๆ เครื่องนุ่งห่มอุ่นๆ และยายังได้ถูกเข้าไปโดยกาชาด เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ตัวประกันอีกสี่คน สัญชาติอาเซอร์ไบจาน ถูกปล่อยตัว ทำให้ยอดตัวประกันที่ถูกปล่อยเป็นอิสระในวันนี้เพิ่มเป็น สิบเก้า คน ราวๆเที่ยงคืนเกิดเหตุยิงกันขึ้น เมื่อเดนิส กิฟคอฟ ชายตัวประกันวัย สามสิบ ปี วิ่งบริเวณด้านหลังที่นั่งโรงละครไปยังคนร้ายหญิงที่นั่งติดกับระเบิดแสวงเครื่องขนาดใหญ่ ผู้จับตัวประกันชายยิงเขาแต่พลาด แต่ลูกหลงไปถูกทามาราส คาโทวา และพาเวล ซาฮารอฟ ได้รับบาดเจ็บสาหัส ภายหลังไม่นานถูกนำออกจากตัวอาคาร กิฟคอฟ ถูกนำตัวออกจากโรงละครและภายหลังถูกพบเป็นศพ โดยมีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เมื่อเวลาตีห้า ของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองห้าสี่ห้า ภายในอาคาร ตัวประกันที่เห็นแก๊สหลายคนตอนแรกคิดว่าเป็นควันที่เกิดจากไฟ แต่ไม่นานก็เป็นที่ชัดเจน ทั้งมือปืนและตัวประกันว่าแก๊สลึกลับนั้นได้ถูกปั๊มเข้าสู่อาคาร หลายรายงานระบุไว้ต่างกัน บ้างก็ว่ามีรูที่เจาะไว้เป็นพิเศษบนกำแพง บ้างก็ว่าถูกปั๊มผ่านระบบอากาศของโรงละคร และบ้างก็ว่าผุดขึ้นมาจากใต้เวที ตอนแรกคาดว่าหน่วยความมั่นคงได้ปั๊มหมอกยาที่ทำให้หมดสติ ภายหลังคาดว่าเป็นเฟนตานิลที่ถูกทำให้เป็นอาวุธ เข้าไปในโรงละครผ่านระบบระบายอากาศ การค้นพบนี้ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกในโรงละคร ตัวประกันอันนา อาเดโนวา นักข่าวสำนัก มอสคอฟสกายา ปราฟดา เรียกสตูดิโอวิทยุ Echo of Moscow และกล่าวออกอากาศในการสัมภาษณ์สดว่ากองกำลังรัฐบาลเริ่มต้นปฏิบัติการโจมตีโดยปั๊มแก๊สเข้าไปในโรงละคร พวกเชเชนซึ่งมีบางคนได้สวมหน้ากากกันแก๊ส ตอบสนองโดยการยิงสุ่มไปยังตำแหน่งของทางการรัสเซียข้างนอก หลังผ่านไป สามสิบ นาที เมื่อแก๊สเริ่มออกฤทธิ์ การโจมตีอาคารก็เริ่มต้นขึ้น กองกำลังผสมเข้าผ่านหลายช่องทาง รวมทั้งหลังคาห้องใต้ดิน และท้ายที่สุดประตูหน้า เมื่อการยิงเริ่มต้นขึ้น ผู้ก่อการร้ายบอกให้ตัวประกันเอนไปข้างหลังในเก้าอี้โรงละคร แล้วป้องกันศีรษะของตนเอง หลังที่นั่ง ตัวประกันรายงานว่าบางคนในหมู่ผู้ชมหลับไป และมือปืนบางคนหยิบหน้ากากกันแก๊สขึ้นมาสวม ขณะที่ผู้ก่อการร้ายและตัวประกันเริ่มหมดสติไป ผู้ก่อการร้ายหญิงหลายคนได้โผล่ไปยังระเบียง แต่หมดสติก่อนที่จะไปถึงบันได ภายหลังพวกเขาถูกพบเป็นศพถูกยิง แม้แต่ทหารหน่วยอัลฟาที่เป็นผู้จู่โจมเองก็พ่ายให้แก่แก๊สนั้น และรองนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกต้องได้รับการรักษาจากการได้รับแก๊สพิษ หลังจากการยิงปะทะกันประปรายนานเกือบชั่วโมงครึ่ง หน่วยรบพิเศษรัสเซียระเบิดประตูหน้าห้องโถงใหญ่ และกรูเข้าไปในโรงละคร ในการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด ทหารรัฐบาลได้ยิงกองโจรนั้น ทั้งที่ยังมีสติอยู่ และที่ได้รับแก๊ส ตามข้อมูลของรัฐบาลรัสเซีย การต่อสู้ระหว่างทหารและนักสู้เชเชนที่ยังมีสติอยู่ดำเนินไปในบางส่วนของอาคารอีก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ตอนแรกมีรายงานว่ามีผู้ก่อการร้ายถูกจับเป็นได้ สาม คน และ สอง คนนั้นสามารถหลบหนีไปได้ ภายหลังรัฐบาลอ้างว่าผู้จับตัวประกันถูกสังหารทั้งหมดระหว่างการโจมตี ผลของการปฏิบัติการดังกล่าวคือ ผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบ คน ตัวประกันเสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยเสียชีวิตจากผลของสารเคมีดังกล่าว ทำให้รัฐบาลรัสเซียถูกประณามจากทั่วโลกว่าใช้วิธีการชิงตัวประกัน โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย รายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ยังไงก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการนะครับ และถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ